นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภควา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภควา นะโม โพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติ ภควา สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์วันที่ 27 เดือนธันวาคม ปี พ.ศ. 2568 ในวันเสาร์ห้วงช่วงเวลาใกล้จะสิ้นปีใหม่ส่งท้ายปี ขออภัย ใกล้จะสิ้นปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในห้วงช่วงเวลานี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆ ท่าน ได้มาชมวัตถุมงคลทิพย์ของดีของวิเศษ ซึ่งในอาณาจักรพระเครื่องต่างก็จัดให้วัตถุมงคลทิพย์ที่ทุกท่านกำลังได้ชมในขณะนี้ อยู่ในระดับอภิมหาจักรพรรดิพระเครื่องทางด้านนิรันตรายไม่ตายโหงนั่นเอง นั่นก็คือ องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทวดนั่นเอง เมื่อเอ่ยพระนามหลวงปู่ทวด อภิมหาจักรพรรดิพระเครื่องระดับนิรันตราย ทุกท่านจะถึงบางอ้อได้ดี ถึงแม้ว่าองค์หลวงปู่ทวด ท่านจะละสังขารไปหลายร้อยปี ตั้งแต่อยุธยาตอนปลาย ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนั้นไม่เคยเสื่อมคลาย มีประสบการณ์ครอบจักรวาล เมตตาค้าขายโชคลาภ อุดมสมบูรณ์พูนสุข ปกป้องภัยพิบัติทั้งปวง แล้วก็โดยเฉพาะด้านนิรันตรายไม่ตายโหง ได้กลับคืนสู่เคหสถานบ้านเรือนที่พักอาศัยแน่นอน มีอภินิหารประสบการณ์เป็นที่เลื่องลือทั้งในประเทศถึงต่างแดนด้วยนั่นเอง ในช่วงปลายปี 68 ที่ผ่านมานี้ เป็นที่ฮือฮา เนื่องจากว่าท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ด้านหลังเป็นเม็ดแตงพระธาตุหมื่นหิน อันลือลั่นโด่งดังนั่นเอง เนื่องในงานบุญกฐิน วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเอง ทำให้มหาชนทุกทั่วสารทิศต่างพากันเสาะแสวงหา พระผงหลวงปู่ทวด ซึ่งผสมว่านดินกากยายักษ์ อันเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้นั่นเอง องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเดียว ในอุโบสถมหาอุดวัดพระธาตุหมื่นหิน โดยองค์หลวงปู่เพียงองค์เดียวนั่นเอง งดงามตายิ่งนัก ภาพทุกภาพ บทความทุกบทความ รูปทุกรูปต้องกราบขออนุญาตท่านผู้เป็นเจ้าของภาพ เจ้าของรูป เจ้าของบทความนั้นๆด้วยนะครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน อภิมหาจักรพรรดิแห่งพระนิรันตราย เหมาะสำหรับในห่วงช่วงเวลานี้เป็นที่ยิ่งนัก เพราะว่าใกล้จะสิ้นปีเก่า แล้วก็ขึ้นปีใหม่ พี่น้องประชาชนต่างก็พากันเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ทุกทั่วสารทิศก็ขออำนวยอวยพรด้วยพระบารมีหลวงปู่ทวด ให้เดินทางไปทุกสถานที่ปลอดภัยทั้งไปและกลับ มีความสุขในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผม พระหลวงปู่ทวด ของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลา วัดพระธาตุหมื่นหิน ได้อธิษฐานจิตปลุกเสกในวันศุกร์วันที่ 24 เดือนตุลาคม ปี พ.ศ. 2568 ซึ่งเรียกว่าในโบสถ์มหาอุดวัดพระธาตุหมื่นหินนั่นเอง องค์หลวงปู่พระมหาศิลาได้เมตตาอธิษฐานจิตด้วยองค์ของท่านเองเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นเอง ภาษาบ้านๆเรียกว่าปลุกเสกเดียว ปลุกเสกเดียวในโบสถ์มหาอุดอีกด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิทธิฤทธิ์อิทธิคุณประสบการณ์เด่นครอบจักรวาลนั่นเอง ผู้รู้ผู้ทราบข่าวอันเป็นมหามงคลนี้จึงพากันเสาะแสวงหา ไว้เป็นที่สักการะบูชาเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่ตนเอง ครอบครัวคนที่เรารัก และเป็นของฝากของขวัญสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือกันนั่นเอง เหมาะสำหรับช่วงเทศกาลมหามงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ รางวัลชีวิตของขวัญปีใหม่ให้แก่ตนเองคนที่เรารักและผู้หลักผู้ใหญ่ที่นับถือนั่นเอง อธิษฐานจิตปลุกเสกในโบสถ์มหาอุด วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง เมืองกาฬสินธุ์ ท่ามกลางพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรม เจริญพระพุทธมนต์ เสียงก้องกังวาน 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน เป็นอภิมหามงคลยิ่งนัก พระผงหรือว่าพระว่านหลวงปู่ทวด ฝังเหรียญเม็ดยาพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาอธิษฐานจิตเดี่ยว ในโบสถ์มหาอุด ซึ่งในขณะนี้ญาติผู้เป็นเจ้าของพระหลวงปู่ทวด อันลือลั่นดังกล่าวนี้ ได้นำมามอบให้แอดมินลงในรายการย่องเข้สะมอเร่ในห้วงช่วงเวลาเป็นมหามงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 3 องค์ด้วยกัน เป็นเรียกว่าพระนอนกล่องแต่ไม่ได้มีกล่องจะเป็นซองพลาสติกของทางวัดทั้ง3ซองนั่นเอง เด็กแขวนได้ผู้ใหญ่แขวนดี สุภาพสตรีแขวนก็จะเป็นมหามงคลแก่ตนเองยิ่งนัก เดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ปลอดภัยด้วยพระบารมีหลวงปู่ทวดและองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนั่นเอง ดีในและดีนอก ดีในเนื้อหามวลสาร เช่นเดียวกับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดช้างให้นั่นเอง ดีนอกนั่นก็คือ องค์หลวงปู่ทวดพระบารมีท่านครอบจักรวาล องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์เนื้อนาบุญของโลกที่กราบได้สนิทใจในห้วงช่วงเวลานี้ และได้อธิษฐานจิตในโบสถ์มหาอุดเป็นกรณีพิเศษด้วยนั่นเอง และยังมีออปชั่นเหรียญเม็ดแตงพระธาตุหมื่นหิน ประดิษฐานอยู่ด้านหลังอีกด้วย ด้านหลังจะมีหมายเลขกำกับ เดี๋ยวเราชมองค์จริงไปพร้อมๆกัน กราบขออนุญาตฝากรายการวิดีโอสั้น ซึ่งแอดมินได้จัดทำเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเป็นวิดีโอสั้นๆ เพื่อการบันเทิงนั่นเอง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม พิมพ์ทรงเช่นเดียวกับพระเนื้อว่านของวัดช้างให้ต้นฉบับปี 97 นั่นเอง เนื้อหาที่นำมาทำพระเนื้อว่านรุ่นสำคัญรุ่นนี้ สูตรเดียวกับปี 97 ดินกากยายักษ์ว่านมหามงคล งดงามตายิ่งนัก ด้านหลังจะเป็นเหรียญเม็ดแดงวัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์ ทุกองค์จะมีหมายเลขกำกับอยู่ทางด้านล่างของพระนั่นเอง เรียบง่ายชัดเจนเข้มขลังยิ่งนัก พร้อมซองพลาสติก เดิมๆจากทางวัดนั่นเอง สำหรับ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ที่จะกำลังมองหา รางวัลชีวิตให้แก่ตนเองเหนื่อยมาทั้งปีแล้วหาพระคู่ชีวิต หลวงปู่ทวดเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งในห้วงช่วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเอง แขวนองค์เดียวโดดๆอาราธนาน้อมสู่กายสู่ใจ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ปลอดภัย ความกว้างขององค์พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ประมาณ 1.9 เซนติเมตร โดยประมาณนั่นเอง เกือบ 2 เซน ความสูง ประมาณ 3 เซนติเมตรครึ่ง กำลังงามตา ความหนาครึ่งเซนติเมตร เราได้กำไรเนื้อนั่นเอง อภินิหารหลวงปู่ทวดเมื่อหลายสิบปีก่อน แอดมิน ได้รับฟังจากผู้หลักผู้ใหญ่ในยุค 30 ปีที่ผ่านมานั้น ลูกของผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง อยู่ป.1 เดินทางไปต่างจังหวัดปรากฏว่าลูกชาย เกิดเจ็บปวดท้องขึ้นมา เป็นบิด เล่าอ้าวเล่าอ้าวปวดท้องระหว่างเดินทางสมัยก่อนมีแต่ท้องทุ่งรวงทองจึงได้นำหลวงปู่ทวดไม่ทราบวัดที่ติดเนื้อติดตัว อาราธนาทำน้ำพระพุทธมนต์ใส่แก้ว ให้ลูกชายดื่มกินและพรมที่ศีรษะเกิดเหตุอัศจรรย์ เด็กน้อยหาย ปวดท้องเป็นปลิดทิ้งน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก อีกท่านหนึ่ง เดินทางจัด รถผ้าป่าไปต่างจังหวัดทางภาคอีสาน ผ่านสุวรรณภูมิจะไปร้อยเอ็ด เป็นหัวหน้าคณะทัวร์เที่ยงคืนแล้วผ่านทุ่งกุลาร้องไห้ดวงจันทร์เต็มดวงเกิดปวดท้อง เสียอย่างหนัก เรียกว่าเขื่อนจะแตกแล้ว เสียงปูดป้าดปูดป้าดในท้องเลื่อนลั่นออกมา มองสองข้างทางก็เต็มไปด้วยท้องทุ่งกุลา เดือนหงายแจ่มฟ้าเต็มดวง บอกโชเฟอร์เร่งหน่อยเร่งหน่อยหาห้องน้ำปั๊มน้ำมันให้หน่อยโชเฟอร์สมัยก่อนนั้นถนนเป็นอิโลโคเคกโชเฟอร์ก็พยายามเร่งเพราะว่ารถที่นำไปนั้นเป็นรถแอร์แต่ไม่มีห้องส้วมห้องน้ำนั่นเอง เกิดทนไม่ไหวขึ้นมาท้องเลื่อนลั่นปืดปาดปืดปาดกำพระหลวงปู่ทวดที่ห้อยคอไม่ทราบวัดเป็นเนื้อว่านหลวงปู่ทวดท่องคาถาท่านด้วย ขออย่าให้อับอายเขาเลยถ้าจอดลงไปเข้าไปถ่ายปลดทุกข์ที่กลางทุ่งนา คนในรถก็จะตื่นขึ้นมามองเห็นตัวเองท่ามกลางแสงจันทร์จ้าจะอายเขา โชเฟอร์บอกนู้นข้างหน้าเห็นไฟริบๆจะถึงทางเข้าอำเภอสุวรรณภูมิ น่าจะมีปั๊ม บอกโชเฟอร์เร่งเลยเร่งเลยใจก็นึกถึงหลวงปู่ทวดช่วยด้วยหลวงปู่ทวดช่วยด้วยนะโมโพธิสัตโตกันติมายะอิติเปควา สักครู่หนึ่งโชเฟอร์เร่ง ความเร็วอิโลโคเคกไปใกล้จะถึงแล้วก็เลย ยืนไปเกาะหลังโชเฟอร์ไหนไหนไหน จอดไหมครับเอาใกล้จะถึงจอดจอดจอด จอดเลยนะแล้วกลับมานั่งเกิดอัศจรรอหันกรันโย ท้องที่ปั่นป่วนอืดคลาดคลืดคลาดหายเป็นปิดทิ้งอ้าวหายไปไหนซะแล้ว โชเฟอร์บอกถึงแล้วครับจอดไหมจอดจอดไม่ไว้ใจลงก่อนเพื่อนเท่านั้นแหละเข้าห้องน้ำได้เคลือนเคินแตกยังไงอย่างนั้นแทบคลานออกจากห้องน้ำอย่างนี้เป็นต้น และมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ท่าน ได้รูปหลวงปู่ทวดโปสการ์ดมาแปะหัวนอน คืนนั้น ตี 2:30 ญาติพี่สาวที่เสียไปแล้ว10 ปี ได้เสียชีวิตมานานแล้วได้เข้ามาหาแต่งชุดไทยทรงไทย แขนกระบอกสีเขียวอ่อนทะลุประตูเข้ามามานั่งร้องไห้ ญาติผู้ชายท่านนั้นเห็นพี่สาวมาก็คิดถึงร้องห่มร้องไห้นอนร้องไห้ พี่สาวนั่งพับเพียบร้องไห้อยู่ข้างๆเสียงก้องกังวานออกมาจากรูปหลวงปู่ทวดมันเป็นกรรมของเขานะ ตกตะลึงพึงเพลิดหันไปมองรูปหลวงปู่ทวดเหมือนคนจริงๆท่านนิ่ง พี่สาวท่านนั้นบอกว่าต้องไปแล้วละผู้คุมเขาให้มาแป๊บเดียวเขารอข้างนอกเธอก็ลุกเดินทะลุประตูออกไป สะดุ้งตื่นขึ้นมา น้ำตาไหลพรากเอามือไปจับรูปภาพหลวงปู่ทวดก็เป็นรูปปกติ อย่างนี้เป็นเหตุอัศจรรย์ที่เรียกว่านอกเหตุเหนือผลนั่นเอง เจ้าของพระเปิดราคาให้บูชา เพียงองค์ละ500เท่านั้นเอง ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทวด หากพระองค์ทรงทราบในญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมาปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเอง คำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี องค์ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ทวด ขอจงทรงพระเมตตาแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจัญไรจงมลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชค มีลาภ มีเมตตามหานิยมตลอดสาย รวยรวยล้านล้าน โดยทั่วหน้ากันเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ